สวัสดีครับบ่าวดินน้อยดินอีสานครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เสาร์ของวันที่สิบสี่พฤษภาคมครับ เมื่อนี้บ่าวดินมาเลาะเบิงหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ หน้าแล้งนะครับ ฝนตกใส่มาได้สี่ห้ามื้อแล้วครับพี่น้องบุ้งว่าสิได้บ่นะครับบ่าวดินมาคนเดียวครับบ่าวโตก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับบ่าวบอยก็ไปกับแม่สีอีกฝั่งหนึ่งนะครับมื้อนี้มาแต่เช้าครับฮอดแต่เช้าตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าๆครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้ไผ่ป่าหน่อนางดินงามๆให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งบ่ครับสวัสดีครับมาลุ้นนำกันครับ
บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ของป่าหน่อไม้ในป่าหญ้าแฝกครับ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง เดินทางเข้าดงเข้าดอนครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี ตื่นแล้วบ่น้อครับ ลุกกินโอวัลตินกินกาแฟแล้วบ่น้อครับ มาหน่อไม้นำบ่าวดินเด้อครับเด้อ ป่าหน่อไม้ยามมื้อเช้าครับหมู่ว่าสิได้บ่ครับมาอีกจุดใหม่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง โซ่ครับพี่น้องโซ่ อ้าว นั่งดี นอนนั่งดินครับพี่น้องพวกนี้ สวยสวยครับ อืม แต่ที่ตัวละครับขันห้าบ่โศกก็บ่เห็นครับ หน่อนางดินสวยๆเลยครับ โอ้ เหลืองอุยหุย อ่อนๆนะครับแกงแสบๆเด้ครับนี่ โอ้ย ยังเนาะ โอ้ โอ้เด่นอ่อนนึงครับ โอ้ย เอาดินซับ เต่าน้อยๆตะเปาะ เอาแล้วก็ถมไปครับ เออพี่น้องนอนี่ นี่มึงเนี่ย เขียวขุมมุมอยู่ข้างในพี่ครับ บ่าวดินก็ว่าเป็นอันได้สมัน โผดมาโพดให้พี่น้องครับ ก็สิอยู่เลือกนี่นะครับ เอายากเนี่ยเพราะว่า พี่น้อง โอ้นะ ปาด คุณหาหน่อบักไงหนึ่งพี่น้องผม หน่อเดียว กินอิ่มเบิดบาน ครับน้องเอ้ย แม่แม่ครับ ปาด หน่อนางดินครับอุ้ยเกิดทางก่อครับเหรอ หน่อบักใหญ่เลยครับ คุณน่ะ หน่อสวยๆเลยครับหน่อนางดินกำลังพ่นครับ ดูซิเขากำลังพ่นขึ้นมาเนี่ยครับ เท่าข้อมือหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวบ่าวดินจะขวดเลยนะครับ นี่พี่น้อง ปาด เอ้ยอายไส้เงียงน้องนงครับ ผู้อยู่ต่างประเทศผู้อยู่ต่างแดน แส่คลิปให้บ่าวดินนี่เด้อครับสมมหาสม เฮ็ดสมสางนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พี่น้องเห็นบ่ นอนนั่งดินหนาแหลงจังไดมาปวดมาพูดแท้ นี่ครับ ยังไงก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยมาหาอยากหากิน ให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่ง แต่ละมื้อ นี่ พุ่นน่ะ หน่อไม้นั่งดินหน่อไม้ไผ่ป่าไผ่หนามบ้านเฮาเกิดเองตามธรรมชาติครับ ถึกฤดูกาลหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับ ดูสิครับโอ้ย โผดโพบักโม่บักแตงบักสมบักเวอร์บักพร้าวบักโตน พูนะ พี่น้องปองไปแม่แม่ เอฟ ซี ครับ คันมาคลิปบ่าวดินกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินนี่เด้อครับพอได้มีแห้งมาเฮ็ดคลิป มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปให้ แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่ง โอ้ย เอาละครับกระถมเพิ่นไว้ครับคันบ่ถมมันก็สิเป็นโกนโจกโวกแบบนี้ครับ หน่อไม้ก็สิบ่เกิดหน่อง่ายครับ การเฮาถมเพิ่นก็ซ้ำรักษาแผลให้เพิ่น ประมาณนั้นครับบ่าวดินคิดจังซั่นนะครับ แต่ก็ได้ผลอีหลีครับ ยามบ่าวดินถมไว้ เพิ่นก็ ออกหน่อให้กินเร็วๆครับพี่น้อง หน่อไม้ก็สิบ่ได้ขึ้นโคนครับ ขวดออกเมื่อกี้นี่ครับ เห็นเตาหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นเตานางดินบ่าวดินสิขวดเอาครับ เตานางดินแบบนี้หวานนะครับ แกงกระแซบต้มกระแซบครับ นี่อันหนึ่ง ตะเปาะน้อยๆครับ เอาก็อย่าลืมถมพี่น้องถมไว้ มีคนถามว่าบ่าวดินเมื่อยบ่เสียงคือเศร้าแห้งแท้ แม่แม่ เอฟ ซี มันถามมาว่า เมื่อยเมื่อยครับพี่น้องบ่าวดิน เป็นเกี่ยวกับระบบ หัวใจ คันเมื่อยก็จะหอบหอบแบบนี้แหละครับหายใจแห้งๆแบบนี้แหละครับแม่แม่ครับ คันเมื่อยก็สิหายใจแบบนี้สิแหละครับ เศร้างาบงาบพี่น้องโอ้ยนอนนี่ พาดพี่น้อง สวยงามเลยครับ เอ้า มีอีกสมอนี่ เอา โอ้ยนอนั่งดินเป็นเพิ่งแตกตาออกครับ บ่เอาครับแบบนี้ เอาไปเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่แล้วจังมาเอาครับถมไว้ครับพี่น้องถมไว้ อ้าว โอ้ยพออีกแล้วครับ นางดินนะครับเนี่ย โอ้ยเห็ดตะมูติมีอยู่คือผู้ซับนี่แหละครับ เอาละกระถมไว้พี่น้องถมถมถม ครับ บ่าวดินเขาถือกอครับงานนี้สามกอได้น้องใหม่ เกือบเครื่องตาครับ ที่ย่างไปข้างหน้าอีกครับ อุ้ยลมเย็นวีวีครับ สวยงามจริงๆครับเอ้ยดอกหวาน ธรรมศาสตร์บ้านเฮาครับปลาหญ้าแฝกหญ้าค่า คิดฮอดแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับ บ่าวดินจังไดก็คือบ่าวดินคนเก่าล่ะครับบางเทีบ่าวดินก็ บ่ได้ตอบคอมเมนต์ที่ว่าเร็วนะครับ หลายแนวหลายอย่างพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นกับบ่าวดินสักก่อนครับ คุณยายทองกับพ่ออยู่ครับ ไปเอ็กซเรย์สะโพกอะ หมอวินิจฉัยว่าหักล่ะครับ หักแล้วสะโพกคุณยายทองก็ได้ หมดความหวัง เอาเดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกครับ พี่น้องป้องปลายมึงเนาะ พุ่น พุ่นเห็นแต่ปลายโพอยู่พุ่นครับ อุ้ยกำลังผลมึงเนี่ยมึงเนี่ย ครับพี่น้องครับ ตัวนี้หน่อไม่ใหญ่แต่ก็อวบๆเลยนะครับ นี่ พอดีต้มพอดีต้มครับ ต้มจิ้มแจ่วละแซ่บครับเป็นตะนายครับ ถมไว้ครับถมไว้ ก่อนนี้มีบ่นอครับ อ้าว นี่ดิพี่น้อง นี่ บ่าวดินบ่ทันได้เห็นนี่ครับนี่ โอ้ หลบตาหลบมุมดีอยู่ในมุมมืดครับ จะไปพี่น้อง ปื้ย ว่าเห็นแต่ปลายเอาขึ้นมานอบักไงนึงพี่น้องผมพุ่นน่ะ สวยงามเลยครับ สวยมากมากเลยครับ พี่น้องกำลังแตกโมโยขึ้นนี่ครับ สวยงามอลังส่องเลยครับ เพิ่งนี่พี่น้อง ครับ โอ้ยน้ำน้องดินครับ ปาด ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับที่เขามาเยี่ยมมาชม นะครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง น้องน้องดินจะสอนน้ำบาวดินบ่ครับ คุณน่ะ โอ้ย คือกล้องครับ มันงามแท้ครับพี่น้องปองไป มาคลิปบ่าวดินมาการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินนี่เด้อครับ พอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ พอได้มีแห้งสู่ครับสู่กับโลกเจ้าของกะ พ่อ อันนี้คักแล้วครับพี่น้อง ครับผม พี่น้อง นอนนี่ พ่น สวยๆเลยครับ ครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของเสาร์วันที่สิบสี่ครับ ของบ่าวดินครับพี่น้อง ตรงนี้ครับ หน่อสวยๆเลยครับ หน่อไม้นางดินครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับสิริกลับแล้วครับพี่น้องผม ว้าย เปียกหมดหยอดพี่น้อง กางเกงเตะตัวมาว่านี่ครับ บ่าวดินขอบคุญขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจครับสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ ถือว่าเมื่อนี้บ่าวดินมันครับคนน่ะ น้องนางดินมีแต่อ้วนอ้วนอวบๆครับฟ้าหญ้าแฝกครับ ถึงเพิ่นสิบ่ทันได้ออกลายก็คุ้มแล้วครับเมื่อนี้ ตรงนี้ครับหน่อบักง่ายนึงครับ อวบๆอ้วนๆเลยครับพุ่นนะ แต่น้อยเดียวนี่บ่าวดินกับแกงบ่เบิดแล้วครับ บ่าวดินกับสิเดียกลับแล้วครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณครับแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทางต่างแดนเอ่ยอายแซงยิงน้องนงที่ไปสู่ชีวิตไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างประเทศเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องทางลาวตลอดจน เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนครับที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับบ่าวบอยแดนอีสานบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาสาวเมอีสานพาเลาะนะครับ ลูกบานลูกหลานบ้านฮอยดินขอบบุญขอบคุณจากใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับบ่าวดินอาจสิตอบคอมเมนต์ซ่าแน่พี่น้องอย่าถือโทษโกรธเคืองเด้อครับบ่าวดินได้อ่านทุกๆคอมเมนต์ครับพี่น้องครับ ได้อ่านคอมเมนต์แม่ๆถามไทยเข้ามาทุกๆเมนต์ที่บ่าวดินไล่ๆอ่านอยู่ครับแต่ว่าบ่สามารถที่ตอบ ได้ทันทีนะครับเพราะว่าเมื่อวานสองหมื่นกลางยากน้ำเขาน้ำน้ำ พาคุณยายท่องไปหาหมอแน่เฮ็ดเวียกอยู่น้ำไห้น้ำนาแน่หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบคุญขอบคุณให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับเข้ามาเยี่ยมมาชมคลิปกับขอบบุญขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอ่านความเจ็บอย่าสุใดความไข่อย่าสุมีให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ